สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้ขอเสนอหมี่กะทินะคะ เป็นอาหารไทยโบราณ ซึ่งเมื่อสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นอาหารว่างนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยนิยมทานกัน มื้อไหนๆก็ได้นะคะ วันนี้มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีนะคะ เส้นหมี่นะคะ เอามาแช่น้ำสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ จนนุ่มนะคะ แล้วก็เป็นใบกุ้ยช่ายหั่นเป็นท่อนนะคะ ความยาวสักประมาณหนึ่งนิ้ว ต่อมาเป็นถั่วงอกนะคะ ก็เอามาแช่น้ำบีบมะนาวหน่อยจะได้ขาวนะคะ แล้วก็ จะมีตัว น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ตัวเต้าเจี้ยวขาว เต้าเจี้ยวขาวเนี่ยบางท่านอาจจะถามว่าเต้าเจี้ยวดำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นมันจะกลิ่นจะผิดแล้วก็สีมันก็จะไม่ถูกนะคะ แล้วก็จะมีตัวพริกป่นนี่ก็จะเป็นจะใส่พร้อมกับตอนผัดเครื่องเลยก็ได้ หรือว่าจะใส่ตอนหลังก็ได้ ส่วนนี้เป็นหอมสับนะคะ หอมสับละเอียด หอมแดงสับละเอียด แล้วก็ เต้าหู้เหลืองแผ่นหั่นเป็นลูกเต๋าอะนะคะ หมูสับวันนี้เราใช้หมูสันในหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จะมีมะพร้าว เอ่อปกติเนี่ยใช้มะพร้าวขูดขาวมาคั้นกะทิก็ได้ หรือว่าถ้าตามสะดวกก็คือไปซื้อเป็นกะทิกล่องก็ได้นะคะ หนึ่งกล่อง ผักเคียงนะคะ ก็จะมีผักใบบัวบก มีต้นกุ้ยช่าย แล้วก็มีหัวปลี แล้วก็ ผักโรยหน้าก็จะแบ่งเป็นมีพริกชี้ฟ้า มีตัวผักชี แล้วก็ไข่ ไข่กรอบเนี่ยนะคะ เราใช้ไข่เป็ด เพราะว่ามันจะมีความเหนียว มากกว่าไข่ไก่นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำการกรอกไข่นะคะ ดูวิธีการนะคะ ขั้นแรกนะคะ เรา เริ่มจาก ตอกไข่ก่อนเลย ใส่ตีไข่ ตีไข่ไม่ต้องตีฟูนะคะ ตีเอาพอ ให้ไข่เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราก็ เทน้ำมันลงในกระทะเล็กน้อยนะคะ เพื่อกันไม่ให้ไข่มันติด คือถ้ามันเยอะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันเยอะมากเกินไปเนี่ย สามารถใช้กระดาษเนี่ยนะคะ ซับได้ซับ แล้วก็ใช้ช่วยให้ถูให้ทั่วกระทะนะคะ ก็จะเป็นการช่วยให้เราทำให้น้ำมันมันเคลือบกระทะได้หมดอีกเหมือนกัน ของเราร้อนได้ที่นะคะ กลิ้งกระทะเป็นวงกลมนะคะ พยายามให้ไข่เนี่ยทั่ว ในหมายถึงว่าทั่วทั่วหนาเท่าๆกันนะคะ พออย่างนี้เราเราหลีไฟได้เลยนะคะหรือปิดไฟได้เลยให้ให้ทิ้งอยู่ บนนี้ ดูว่าไม่มีของเหลวแล้วเนี่ยเป็นอันว่าใช้ได้นะคะ เนี่ยนะคะไข่จะ สุกร่อนออกจากกระทะเนี่ยคือแสดงว่าได้ที่สุกใช้ได้แล้วถ้าขาดอะไรไม่ต้องกังวลนะคะเพราะตัวไข่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามา เอ่อเราม้วนเลยก็ได้นะคะ แต่อาจจะร้อนเล็กน้อย นี่นะคะ เราจะ ไข่ที่สุกได้ที่แล้วเราม้วนทิ้งไว้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้รอให้เย็นนะคะเพื่อที่จะมาซอยอีกทีนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้โรยหน้า แล้วก็ขั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูการผัดตัวกะทิกันค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อต่อมานี้นะคะเราก็จะมาทำการโขลกเครื่องที่จะผัดกับตัวกะทินะคะก็จะมีหอมแดงที่ซอยละเอียดเนี่ยนำมา โขลกนะคะ ใส่ ใส่ในครกแล้วก็โขลกละเอียดนะคะ หาผ้ารองนิดนึงนะคะจะได้กันเสียงดัง เมื่อเราโขลกละเอียดได้ที่แล้วนะคะเราก็ตามด้วยตัวเต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยนะคะ ตัวเต้าเจี้ยวเนี่ยอาจจะต้องไม่ไม่อาจจะไม่ใช้แรงโขลกมากกันนะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะนิ่มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะใช้ เวลาไม่ค่อยนานนะคะ ทีนี้เมื่อเครื่องแกงละเอียดได้ที่ดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปผัดเครื่องแกงกับกะทิกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราโขลกเครื่องละเอียดได้ที่ดีแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาทำการผัดเครื่องเพื่อทำน้ำกะทิราดกันนะคะ ก่อนอื่นเริ่มแรกนะคะเอาตักกะทิสัก สักสองทัพพีนะคะใส่ลงไป ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางไฟกลางนะคะ สองทัพพีนะคะใส่ลงไปเพื่อที่ เร่ง เราอยากให้กะทิมันแตกมันนิดนึงนะคะเราก็เลยใส่ ใส่ไปก่อนอันนี้เป็นการผัดแบบไม่ใช้น้ำมันนะคะเราจะใช้น้ำมันจากกะทิแทน หรือจริงๆเวลาผัดเครื่องแกงอย่างอื่นๆเนี่ยเขาก็ใช้วิธีคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันแต่อย่างนั้นอาจจะต้องให้แตกมันเยอะหน่อยก็คือวิธีการนี้จะเรียกว่าวิธีการทำมะพร้าวให้เป็นขี้โล้ก่อนนะคะ คือการเอาน้ำมันจากตัวกะทิเนี่ยมาใช้ผัด ค่ะตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่ากะทิมันเริ่มจะแตกมันดีแล้วนะคะเราก็เอาเครื่องลงไปผัดได้เลยนะคะ เครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะคะก็คือหัวหอมแดงสับละเอียดกับตัวเต้าเจี้ยวขาวนะคะ สังเกตดูนะคะว่าอันนี้อาจจะดูเริ่มผัด ตัวเครื่องนะคะกับกะทิ สังเกตว่าจะเริ่มกลิ่นจะเริ่มออกนะคะแล้วก็ กะทิก็ให้กะทิมันเข้าไปพอเริ่มแห้งเนี่ย เราใช้วิธีการ หยอดนะคะก็คือ ผัดกับกะทิไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะแต่วิธีการหยอดเราหยอดจากข้างๆขอบกระทะเนี่ยนะคะลงลงมาแล้วก็ทำการผัดต่อ ผัดจน เอ่อ เครื่องที่เราโขลกนะคะจะเริ่มสุกสีเริ่มออกนะคะสีจากเต้าเจี้ยวขาวนะคะแล้วก็กลิ่นของหอมก็ เริ่มออกมาแล้ว อย่างที่บอกตอนนี้เริ่มหรี่หรี่ไฟสักใช้ไฟ ไฟกลางได้แล้วนะคะ ค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆนะคะทำทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะผัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้หลังจากที่เราผัดเครื่องนะคะกับตัวกะทิไปแล้วที่ค่อยๆผัดไปประมาณสัก เกือบห้านาทีได้เนี่ยนะคะตอนนี้เราก็มาลงเนื้อสัตว์เลยละกัน ก็ใส่หมูลงไปนะคะ เห็นได้ว่าสีจะเป็นสีออก สีน้ำตาลเหลืองๆน้ำตาลนะคะจากตัว เต้าเจี้ยวขาวนะคะ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งถ้าเราใช้เต้าเจี้ยวดำเนี่ยสีมันก็จะเข้มมากกว่านี้ เวลาผัดเนี่ยใช้ตะหลิวเนี่ยนะคะคว่ำแล้วก็ผลักไปผลักมานะคะเพื่อหนึ่งคือ ทำให้หมูเป็นหมายถึงว่าทำให้หมูมันสุกทั่วกันแล้วก็เป็นการไม่ทำลายตัวมันที่ลอยหน้าอยู่ด้วยนะคะ ปรุงรสก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ ใส่ ตัวน้ำมะขามเปียกสัก สองช้อนนะคะ สองหรือสามช้อน เดี๋ยวนะคะ คนคนสักนิดนึงนะคะ แล้วค่อย ก็บี้ให้น้ำตาลปี๊บมันแตกตัวนะคะ จะได้ละลายไวขึ้น ไม่ให้มันไปอยู่ในกระจุกเดียวกัน จากนั้นนะคะก็ จะใส่ตัวตะกี้เราใส่น้ำตาลปี๊บแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะใส่น้ำตาลทรายเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่า ตัวน้ำตาลปี๊บมันจะให้ความ หวานที่หวานนุ่มนะคะ เป็นหวานนวล แต่เราใส่น้ำตาลทรายมันจะมีความหวานแหลมขึ้นมาเนี่ยช่วยคือ มันก็จะช่วยให้ มีความหวานสองรูปแบบนะคะ ใส่น้ำตาลทราย สักสองช้อนนะคะ ไม่ต้องกลัวเพราะว่า ตัวเต้าเจี้ยวเนี่ยค่อนข้างมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ก็จะ ใส่น้ำตาลไป ช่วยได้ ส่วนอีกอันนึงคือพริกป่นนะคะ เราจะใส่ตอนนี้ก็ได้หรือยังไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าถ้าเด็กๆทานอาจจะเผ็ดเกินไป แต่ว่าวันนี้เราใส่สักนิดนึงก่อนละกันนะคะ เพื่อความหอมแล้วก็เอาสักนิดๆหน่อยๆนะคะ ขออนุญาตใส่ สุดท้ายเลยเนี่ย ใส่เต้าหู้ เพราะว่าเต้าหู้เนี่ยมันค่อนข้างจะสุกอยู่แล้วที่ไม่ให้ใส่ก่อนเนี่ย เพราะว่า อาจจะ เละได้นะคะ เต้าหู้ แล้วอีกอย่างที่เราใส่ทีหลังเนี่ย เพราะว่า เวลาเราปรุงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เต้าหู้เนี่ย มันก็จะดูดซึมน้ำที่เราปรุงแล้วเข้าไป มันก็จะได้รสชาติที่เข้มข้นมากขึ้นนะคะ ทีนี้รอให้เข้าเนื้อสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ เป็นอันว่าเดี๋ยวเรามาทำการผัดเส้นต่อไปนะคะ ค่ะ จากเมื่อกี้เราทำตัวน้ำกะทิเสร็จแล้วนะคะ เราช้อนเฉพาะส่วนเนื้อเนื้อเนี่ยใส่ถ้วยไว้ก่อน เหลือน้ำในกระทะสัก หนึ่งถึงสอง ทัพพีนะคะ เพราะเราจะมาทำการผัดหมี่นะคะ พอเริ่มเดือดก็ใส่เส้นลงไปเลยนะคะ เวลาผัดเนี่ยนะคะ ถ้ากลัวเส้นขาดหักเนี่ยแนะนำให้ใช้ตรงปลายตะหลิวนะคะ ในการเขี่ยผัด เพราะว่าจะช่วยไม่ให้เส้นขาดนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยไม่ให้เส้นมันขาด ตอนนี้เราใส่ ตัวที่สุกยากก่อนนะคะ ก็คือตัวถั่วงอกใส่ไม่หมด เพราะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ตอนแต่งจานอีกส่วนหนึ่งนะคะ มือนี้ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ถ้าใช้มือหยิบทำหยิบจับอะไรเนี่ยนะคะ ใช้ กบนะคะ เพื่อผัดเส้นมาตักมากบตัวตัวตัวผัก เพราะว่าจะช่วยให้มันสุกเร็วมากขึ้นน่ะนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเพราะตอนนี้เส้นมันสุกแล้ว ใช้ไฟเบาไฟได้ สักไฟอ่อนได้นะคะ เราต้องการให้ ตัวผักสุกนิดนึง แล้วก็ต่อมาตามด้วยใบกุ้ยช่ายนะคะ ค่ะ ใบกุ้ยช่ายค่อนข้างจะสุกง่ายนะคะ ถ้าไงเนี่ยเรา กลับตลบนิดนึง เพื่อปิดให้มัน เอ่อได้ความร้อนแล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ รอ เพราะว่าถ้าเราผัดนานเกินไปมันก็ใบมันจะเหี่ยวแล้วช้ำอะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอันเสร็จ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาแต่งจานกัน ค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับการทำหมี่กะทิ ส่วนตอนนี้เราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ก็ เอาเส้นนะนะคะ ก็กะดู เดี๋ยวนะคะ ติดกันก็ ใช้ส้อมช่วยนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะจัดโรยด้วย ไข่เส้นที่เราทำไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ ให้พอ นี่นะคะ แล้วก็พริกแดงหน่อยนึง เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะคะ จะเห็นก็สีเหลืองสีแดงสีเขียวตัดสลับกัน เติมด้วยผักชีนิดหน่อยนะคะ โปะข้างหน้า อย่างนี้นะคะ แล้วก็จัดวางด้วย ตัวหัวปลีแล้วก็กุ้ยช่ายนะคะ ต้นกุ้ยช่ายนะคะ ที่ส่วนใบเราใช้ไปผัดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบบัวบก พร้อมด้วยมะนาว จะมีพริกป่นด้วยก็ได้นะคะ หยอดหรือตักใส่ถ้วยต่างหากนะคะ อีกนิดหนึ่งก็คือถั่วงอกดิบเดี๋ยวนะคะ แล้วก็เวลาเสิร์ฟก็ พร้อมเพรียง ได้กันเลย เป็นอันว่า หมี่กะทิของเรา เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ วัตถุดิบและก็อัตราส่วนเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้ใน food travel dot ที วี นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ควงตะหลิวกินทั่วไทยกับ food travel dot ที วี ค่ะ สวัสดีค่ะ